สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทำสีรถยนต์นะครับ พอดีมีคนสอบถามกันเข้ามาว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องทำสีรถเอง โดยที่ประกันไม่ได้จ่ายให้เนี่ย มันจะราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็แพงไม่แพงยังไงนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นรถตู้ Hyundai H1 นะครับ ซึ่งเราจะทำสีกันชนหน้าใหม่ทั้งชิ้น เก็บรอยขีดข่วนทั้งหมดที่มีนะครับ ทางอู่ก็จะเสนอราคาคร่าวๆมาประมาณ 3,500 บางคนก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ มันแพงไปถูกไปยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวลองตามไปดูขั้นตอนในการทำกันนะครับ ผมจะพาไปดู แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินกันว่าแพงหรือไม่แพงนะครับ
ไอ้พวกนี้เราขัดได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวขัด แต่ง นี่ใส่
อันนี้วันแรกนะครับ เรามาถึงอู่กันแล้ว ตอนนี้ก็ถอดฝาออกมาเพื่อเป็นตัวอย่างสีแล้วนะครับ
ชิ้นใหญ่ เพราะว่ากันชนกับกระจังมันรวมกันนะ
ใหญ่ชนมากขี้เกียจทุบเลย
เราก็ต้องถอดกันชนออกมาก็พ่นข้างนอกเลย
ก็เพื่อความปลอดภัย
ใช่
เครื่องมือแบบมืออาชีพ <laughs> ต้องสร้างเอง
อืม
เค
ไปซื้อ
รื่องมือแบบมืออาชีพต้องสร้างเอง
มันไม่เข้า ไปซื้อแล้วมันไม่เข้า
มันไม่ได้มุมที่เราจะเอา
ใช่
มันต้องเฉพาะหน่อย
อืม หน่วยเอากระดานปูนอนหน้ารถไอ้สีชมพูให้หน่อย นอนไปเจ้าของ
อันที่ผมเอามามันเป็นเบอร์10หัวท้ายเลย แต่เป็นตัวสั้น
เนี่ย วันนี้ให้นบางมาเบอร์8ข้าง
โอเค ทีนี้มันก็จะเป็นชิ้นรอยต่อระหว่างข้างใต้เนี่ยหมุดเพียบ
ได้ ได้ละก็ใส่ขึ้นมา
จะมีกิฟอยู่ข้างล่างเยอะมาก กิฟเยอะมาก <laughs>
ไม่เกี่ยวอะไรกัน เดี๋ยวถอดทีหลัง ไม่เกี่ยวถอดทีหลัง
ตอนนี้ก็ กำลัง ขยับกันชนออกนะครับ อืดจึ๊บ อืด ต้องปลด ปลั๊กหลอดไฟตัดหมอก อันนั้นปลั๊กกล้อง
ไฟฟ้ามาถอด
ใช่ เดี๋ยวต้องปลดปลั๊กกล้องแล้วก็อันนี้ปลั๊กไฟตัดหมอกตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ จืด โอเค
ใส่แค่เดินใส่เยอะ
ปักกล้องเขาน่ารักเชียวสีน้ำเงินอันเล็กๆ เอาละครับ
อ่ะ
ออกมาแล้ว
โอเค
หงายหน้าลงนิดนึง
โอ้โหตีแชร์จริงเลย
จริงแล้วเกลียวปล่อยเห็นไหมเพียบ <laughs> อันนี้ด้วยเนี่ยอันบนนี้ก็เกลียวปล่อยเรียงยาวเลย
อย่าไม่กลัว
อ่ะ
อย่าตีแชร์ไม่กลัว
พอแยกออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาเก็บแยกไว้ในรถนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันสูญหายแล้วก็ไม่ให้เป็นรอยเนาะ มันแหละ
นี่เหมือนโซฟา
นั่นไงมันเปื่อยแต่นะ
ค่อยๆค่อยๆแค่เข้าค่อยๆใจเย็น
บางทีมันนั่นแหละ
อย่าแรงอย่าแรงใจเย็น
พอ
เดี๋ยว
ถ้าเซฟไว้ได้ก็ลดต้นทุน ถ้าไม่งั้นก็เปลืองต้นทุนเรา ต้องหาใส่ใช่ไหม
นี่เยอะ ทำไป เยอะ
เนี่ยผมจะหากิฟนิสสันเตรียมไว้อีกอะของลูกค้าขาดอยู่เรื่อยอะมาขาดมั่งอะไรมั่งไม่ครบ
ใช่ครับต้องส่งมาหน่อย มันไม่เกี่ยวตัวล่างจะ
พอแคะฝาขึ้นปุ๊บแล้วก็เอาตัวล่างออก
มันไม่กลัวกระเด็นหรอก
ไม่ใช่ไฟโน่นหรือไฟโน่น
นะอุ้ยมันไม่หลุดจากกัน เดี๋ยวมันจะออกมาพร้อม
มันมาด้วยกัน
มันจะพร้อมกันเองนะจ๊ะ
เฮ้ยอ้าวฝาหูลากมันขาดใช่ไหมนะ ใช่ไหม
สายไม่มี
เออจริงๆมันมีสายเส้นหนึ่งห้อยอยู่ตรงนั้นแล้วมันหลุดขาดออก
เดี๋ยวเป็น ไม่ มีถ่ายแล้ว
เออ
เอาเส้น
ไม่มีสายอ่ะ
เดี๋ยวสายเอ็นผูกไป
อ่าฮะ
แล้วเอาสายเอ็นทำไป
ใช่ใช่เจาะหลังหน่อยนึงแล้วก็ร้อยไว้ก็โอเค
ใช่ถูกต้องไม่ให้มันหล่นหายไป แล้วเราก็ถือ
ไม่งั้นน่ะหายระหว่างทาง
หาไม่เจอ
เอ๊ะทำไมใส่แตรมาแบบนี้อ่ะ งงกับการใส่แตร ไอ้แตรโข่งที่สองอะหันอย่างนั้นเลยมันดักขี้ฝุ่นเข้าไปเนี่ย
ไม่คว่ำลง
ใช่จริงๆต้องคว่ำลงเหมือนข้างนี้
ขยับได้ไหม
ได้ขยับได้
ติดอะไรบ้าง
มันจะติด หน้ากากหรือเปล่า
ติดได้เป็นที่
เอื้อมลงไปไขอ่ะ จริงๆมันไม่มีปัญหาหรอก
ได้เห็นได้
ได้อยู่แล้ว
แค่นี้
ตรงนั้นก็ไม่ติดหรอก คว่ำลงดีกว่า
ก็นี่ไงความแล้ว
ใส่เพิ่มเข้ามาอีกใช่ไหม
ใช่ครับก็ของเดิมมันเป็นแต่ไฟฟ้าอย่างเดียว
ตัวนี้แค่นี้
ความ ไปไว้เป็น
นี่เขาถอดปลั๊กแต่เดิมออกข้างหนึ่งเห็นไหมไม่ให้อันเดิมดังแล้วก็พ่วงสายออกไปถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
เด็กมันจะออกตัว
แผลเดิมข้างล่างที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน อันนี้เกิดจากเลี้ยวไม่พ้นตอนลงจากบ้านนะครับมันชันนิดนึง มันก็เลยถู กับพื้นถนนข้างล่าง โอ้โหไม่ได้น้อยนะเนี่ย โอเค สงสัยว่าจะเป็นผลงานผมสักครึ่งหนึ่งแหละอย่างน้อย
โทษใครไม่ได้เลย
นะ
โทษใครไม่ได้เลย
ขับกันอยู่แค่3คนนะครับ
โอเค ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ เอามาขึ้นขาตั้ง เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือจะทำการดัด ไอตัวขอบตรงนี้นะครับที่มันย่น เพราะว่ามันบิดไม่อยู่ทรงเพราะว่ามันย่นจะต้องดัดขอบตรงนี้ให้เรียบก่อน เราก็เอาขึ้นมาใส่ขาตั้งก่อนนะครับ
ใจร้อนตู่เลย
ตอนนี้เราก็ต้องใช้ ไดร์ร้อนเป่านะครับเพื่อจะดัดไอ้ตรงรอยย่น ให้มันเข้าที่ ต้องเอาผ้าน้ำประคบใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว ผ้ามาแล้ว ก็ดันอืด
ง่ายไหม
ยังไม่อยู่
มันก็ไม่ถึงกับง่าย
ยังไม่อยู่
ยังไม่เรียบก็ต้องเป่าอีกใช่ไหม
เอายกออกไปนี่
เถิบออกมาหน่อยครับ
ติดไฟ
ที่ไม่พอทำ
ต้องค่อยๆค่อยๆใจร้อนไม่ได้
<laughs> ใจร้อนเดี๋ยวบิด
จะฟังเลย
มันพลาสติกมันเป็นฟองเลยแหละ กรอบ นี่มันร้อนมาถึงมือผมเลยเนี่ย เป่าแล้วมันโค้งมาด้วย <laughs> ลมมันพัดมา ทีละเล็กทีละน้อย อืด
ตรงละ
มันใช่แต่ว่าก่อนจะตรงนิ้วจะพองก่อน ต้องเอา
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อจมความร้อน
ผ้าชุบ เนาะ <laughs> โควิดอยู่ที่ปลายนิ้วเปล่า ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อน
อ่ะดูดีขึ้นเยอะ นั่นแหละครับ
เป็นสีเลย
เอาไปดูเห็นไหมมันก็จะเรียบขึ้น นี่แหละครับ
นิดนึง
เหลือนิดนึง เหลือนิดเดียว พวกนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป ขั้นละนิดขั้นละหน่อย ถ้าเป่าร้อนจัดๆเอาทีเดียวเลยเดี๋ยวย้วยเลยทีนี้เกินเลย นั่นแหละวางแบบถูกวิธีต้องหันขึ้น มันทำมาทุกยี่ห้อเลยนะต้องให้หันตั้งขึ้นแบบนี้ เป่าเสร็จใหม่ๆเวลาวางต้องหันขึ้น
ใช้ ใช่วิธีใช้
ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวเสื้อมันละลายเอง พอปิดพัดลมปุ๊บมันอมความร้อนอยู่ข้างใน ความร้อนมันจะขึ้นข้างบนอย่างเดียว นั่นแหละ ผ่านไหม รอบนี้ผ่านไหม เห็นแค่นั้นนะไม่ถอดกันชนออกมาข้างนอกทั้งอันก็ทำไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ทำก็ได้ก็ได้อย่าให้มันเป็นรอยอ่ะ เป็นรอยมาแล้วมาทำแล้วมันโอ้โห
ไม่ เวลาพูดมันพูดง่าย
ครับ เวลาเราขับไปดิ
พูดง่าย
เวลาพูดง่าย
ยากนิดเลย
ว่าแล้วว่าหายไปไหนซุ่มอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ผ่านไปแล้วประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ก็ เริ่มขัดเก็บรอยแผลที่มันเป็นร่องลึกๆซะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องใช้น้ำยาเกาะพลาสติกพ่น แล้วก็พ่นสีพื้นลงไปเพื่อดูเงา แล้วก็ขัดแต่งอีก แล้วทีนี้ก็จะเริ่มโป๊สีแล้วก็ขัดจัดทรงมันนะครับ ก็ มันหลายขั้นตอนอยู่เนาะต้องค่อยๆ ทำทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็ไล่ดูเงาไปเรื่อยๆไม่ให้มันเพี้ยน ไม่ให้มันเสียรูปทรงมันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องลองฟองน้ำอีก อันนี้เอาลึกๆออกก่อนเนาะ
ครับ
พอให้ลื่นๆ
ไอ้ที่มันเป็น
ที่มันเป็นแผลลึกๆเอาออกก่อนพอให้เรียบก่อน เดี๋ยวค่อยลองฟองน้ำทีเดียว อันนี้เราไม่ได้โฆษณาเราทำรถเราเอง ใครอยากทำดีๆ คุยกันรู้เรื่องก็มา
ชอบก็มาชอบก็มาใช่ไหม
ใช่
อยากทำก็มา
ใครอยากจะมาบ้างก็ได้แต่ว่า นะ ไม่ไฮโซนะครับบอกไว้ก่อน
อืม เหยียบง่ายกันเอง
ใช่
ใช่ป่ะพี่
ใช่แล้ว นี่แหละครับ อยากรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง อยากรู้ขั้นตอนมาดูได้ สำหรับตอนนี้ตัวรถก็จะจอดไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอพ่น ชิ้นกันชน เรียบร้อย แล้วก็ระหว่างรอแห้ง ก็มาเก็บรายละเอียด พวกแผลกระจุกกระจิกขัดยาตรงนี้ เดี๋ยวว่ากันต่อครับ นี่ก็เริ่มรูปแล้ว อันนี้เราก็ต้องมีขัดแห้งแล้วเดี๋ยวก็ต้องขัดน้ำอีก แล้วก็ดูเงาใช่ไหมนะ
โป๊ตอนนี้โป๊
มันต้องโป๊แล้วดูเงาว่ามันไม่เบี้ยวไม่คดใช่ไหม
มีรอยไม่ต้องโป๊หมด ดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแต่ละเม็ด
ว่ากันไปทีละขั้น
ทีละขั้นตอน
ตอนนี้ก็ส่งตัวอย่างไปผสมสีเรียบร้อย ก็ รอสีมาส่งด้วย ระหว่างนี้ก็ขัดแต่ง แล้วก็โป๊สีก่อน อันนี้ก็ โป๊แล้วก็ขัด เอาไว้นะครับ นี่ก็เก็บโป๊เหลือง เดี๋ยวก็ขัดแต่งทรง เก็บแผลข้างล่างด้วย ก็โอเค ออกมาก็ ประมาณนี้ อันนี้ก็ลูบน้ำไว้ สำหรับวันที่3นี่นะครับ ก็เริ่มมาด้วยการขัดยาเงาเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าตัวรถแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูความเรียบร้อยกันสักหน่อยดีกว่า ลูบดูผิวเคลือบนะครับ ก็เรียบลื่นเงาดีนะครับ การเก็บสันมุมเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อนะ
ผิวเคลือบก็ เงาลื่นนะครับ เส้นขอบต่างๆ สันมุมเหลี่ยมก็ดูเข้าที่เข้าทางดีนะครับ ดูแล้วมองไม่รู้ว่าเป็นงานซ่อมนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ คุณภาพประมาณนี้ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ทดลองหน่อยสิครับว่ากล้องประกอบเรียบร้อยกล้องติดดีแล้วยัง โอเค ระยะภาพกล้องไม่เบี้ยว ตรงเรียบร้อยดีทุกอย่าง โอเคได้อยู่ โอเค
กันหาย
ไฟ
ใช่ไหม
ใช่ ไฟติดเรียบร้อย แล้วก็ ตอนนี้ก็ กำลังจะ
เอาล่ะนุ้ย
แก้ไขเรื่อง ขาล็อกฝาตรงนี้มันขาดไปนะครับก็เดี๋ยวใช้ร้อยสายเอ็นเอา โอเค นี่เราก็ร้อยเอ็นเข้าไปแทนนะครับ นะขมวดปมข้างหลังเลยก็ได้ไม่ต้องผูกกันเองหรอก
ง่ายกว่า
คือห้อยออกมาแล้วมันติดปมก็ใช้ได้แล้ว
พอออกมาแล้วมันติดพรมไม่หลุดก็ ถือว่าโอเค หมุนนิด มุมมันต้องหมุนนิดให้มันต่อกันโอเค ใช่กันหาย โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพารถกลับเข้าบ้านมาแล้วนะครับก็พร้อมที่จะใช้งานละ เป็นไงครับเพื่อนๆหมดเวลาไป3วันกับงบประมาณ 3,500 บาทนะครับ ในการ ซ่อมสีกันชนหน้าฮุนไดคันนี้ นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมใช้แนวคิดว่าอย่างนี้นะครับ ถ้ามีใครให้งบเรามา 3,500 บาทแล้วผมจะสามารถทำผลงานออกมาแบบนี้เองได้หรือไม่นะครับถ้าไม่สำหรับผมคิดว่า คุณภาพงานแบบนี้ขั้นตอนแบบนี้กับราคาแบบนี้ไม่แพงนะครับ ถ้าทำเองไม่ได้ไม่แพงครับ ก็ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นยังไงบ้างครับแพงหรือไม่แพงยังไงมาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่มีความเห็นอยากจะให้ทำคลิปในลักษณะแบบไหนเกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ